สวัสดีค่ะ วันนี้รินจะมาแนะนำเมนู ต้มยำไข่ขาวเจียวเห็ดนางฟ้า ส่วนผสมจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมสำหรับทำทาน1ท่าน เห็ดนางฟ้า ไข่ขาว จะใช้เป็นแบบแยกไข่แดงออกเอง หรือจะใช้เป็นแบบไข่ขาวสำเร็จรูปก็สะดวกดีค่ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ผู้ป่วยโรคไตจะถูกจำกัดโซเดียมที่มีอยู่ในเครื่องปรุงรสต่างๆ เราสามารถใช้เครื่องเทศเหล่านี้มาช่วยเพิ่มรสเพิ่มกลิ่นให้อาหารของเราได้นะคะ ใส่ปริมาณเพียงเล็กน้อยสามารถใส่ได้ค่ะ พริกขี้หนูสวนน้ำมะนาว ท่านไหนชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย ใส่ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ น้ำเปล่า น้ำมันรำข้าว ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวไม่เกิน1ช้อนชา ขั้นตอนและวิธีการทำมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ฉีกเห็ดเป็นเส้นๆค่ะ ผู้ป่วยโรคไตถ้าอยากทานเมนูเห็ด ก่อนอื่นต้องดูค่าเลือดของตัวเองก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ค่าโพแทสเซียมของเราเกินเกณฑ์อยู่ไหม ซึ่งค่าโพแทสเซียมควบคุมอยู่ที่ 3.5 ถึง 5.1 ถ้าค่าโพแทสเซียมของเรายังไม่เกิน ก็ยังสามารถพอทานเห็ดได้ค่ะ เห็ดที่มีโพแทสเซียมสูง ผู้ป่วยโรคไตไม่ควรทานนะคะ เช่น เห็ดฟาง เห็ดเผาะ เห็ดโคน เห็ดหอม เห็ดที่มีโพแทสเซียมปานกลาง 1 อาทิตย์ทานได้ 1-2 ครั้ง และต้องนำไปต้มก่อนไปประกอบอาหารได้แก่เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนูขาว ส่วนเห็ดที่มีโพแทสเซียมต่ำที่สุดนะคะ ก็คือเห็ดหูหนูดำสดค่ะ ปริมาณในการทานเห็ดที่เหมาะสมนะคะ ก็คือไม่เกิน 1 ทัพพีต่อ 1 มื้อ ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปตั้งน้ำให้เดือด ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปต้ม ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาที เสร็จแล้วตักขึ้นใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมัน แนะนำใช้เป็นกระทะเทฟลอนก็ได้นะคะ จะได้ไม่ติดกระทะและใช้น้ำมันน้อยค่ะ ใส่ไข่ขาวลงไปได้เลยค่ะ สังเกตได้นะคะ ถ้ามันเริ่มสุกแล้วเนี่ย ตรงขอบมันก็จะเริ่มร่อนๆแบบนี้ค่ะ เราก็พลิกไข่อีกด้านหนึ่งค่ะ รอให้ไข่สุกทั้งสองด้าน จะทอดแบบออกกรอบๆนิดนึงนะคะ นำไข่ที่ทอดแล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยเห็ดนางฟ้า รอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว พริกขี้หนูสวนบุบ ตามด้วยไข่ขาวที่หั่นชิ้นเรียบร้อยแล้ว คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปได้เลยค่ะ ที่เราใส่น้ำมะนาวทีหลังนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำต้มยำเราขมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงลองไปทำทานกันดูนะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามให้รินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ